flower Y Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องตัวตาย ตัวแทน ถ้าใครอยากอ่านเต็มเรื่อง e-book แล้วแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย กับตอนที่ 9 ตอน ก่อนเริ่มภารกิจ เวหาอดิรัตน์กุล เจ้าของธุรกิจอสังหาและโรงแรมชื่อดังหลายแห่ง ทั่วทั้งในและนอกประเทศ ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ หนุ่มมาดนิ่งคนนี้นะ ไม่ค่อยจะได้อยู่ในประเทศสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ มันเป็นโอกาสที่ดีที่ลมจะได้เข้าใกล้เขา แล้วพี่ทันไปมีเรื่องอะไรกับเขาเหรอครับ ทำไมแรงอาฆาตเขาถึงได้แรงถึงขั้นขังพี่ไว้แบบนี้ไม่ให้ไปไหนได้เนี่ย พี่ก็ไม่รู้ ท่านบานบอกพี่มาแค่นี้ ชดเชยที่ท่านทำระบบผิดพลาด แต่ก็เป็นเขาคนนั้นนะ ที่ภาวนาให้พี่ตื่นขึ้นมา พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเรามีความสัมพันธ์ยังไงกัน ขอโทษนะลม ที่พี่ช่วยได้แค่นี้ พี่จำอะไรไม่ได้จริงๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลมหวนได้แต่พ่นลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อนึกถึงภารกิจที่ต้องทำ คนไม่รู้จักกัน ซ้ำเขายังไม่ชอบขี้หน้าอีก จะทำให้เขาหันกลับมาชอบได้ยังไงแค่ 30 วัน ไม่สิ ตอนนี้เหลือแค่ 24 วันแล้วด้วยซ้ำ เสือ มึงมารับกูหน่อย กูอยากให้มึงพาไปที่นึง ตอนนี้ลมหวนมองไม่เห็นใครแล้วจริงๆ นอกจากเพื่อนรักอย่างเสือ เฮียจะไปไหนเหรอครับ บ้านลมหวนน่ะ ก่อนจะไปทำภารกิจ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ที่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เขาก็ขอทำในสิ่งที่เคยสัญญาไว้ให้กับแม่ให้ได้เสียก่อน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังเหมือนวันวาน ยังไงนะเฮีย กูอยากไปบ้านลมหวน มึงพากูไปหน่อยได้ไหม แล้วเฮียสิงห์ละเฮีย ไอ้สิงห์พากูไป มันจะรู้จักคนที่บ้านลมหวนหรือวะ มึงเป็นเพื่อนของเขา มารับกูด้วย ไปทำไมวะเฮีย แปลกๆนะ ตั้งแต่ไปงานศพแล้วนะ สงสัยเยอะจังวะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง แล้วนี่มึงจะมาได้ยัง ยังอ่ะ เหลือเรียนอีกชั่วโมงนึง รอได้ไหมล่ะ ได้ พอกดวางสายจากเสือ หญิงวัยกลางคนในชุดราตรีสีน้ำเงินเข้ารูป ลำคอสวยประดับด้วยสร้อยเพชรสะท้อนแสงระยิบระยับ ก็เดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้า ท่าน พ่อกับแม่จะไปงานการกุศล ท่านอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมลูก นิ้วเรียวสวยเปิดกระเป๋าถือที่เธอถืออยู่ออก แล้วยื่นบัตรเครดิต2ใบให้ แม่เอามาคืน ส่วนกุญแจรถอยู่กับพ่อพลคนสวน เผื่อลูกอยากจะออกไปเที่ยวไหน ถ้าขับไม่ไหว ก็ให้ลุงพลแกขับให้ เข้าใจไหมลูก ครับแม่ ลมหวนรับคำคนเป็นแม่แล้วก็ส่งยิ้มให้ ก่อนที่เธอจะเดินจากไป เขาไม่แปลกใจเลยสักนิด ทำไมตอนมีชีวิตอยู่ ธันวาถึงได้ชอบไปขลุกอยู่ที่ร้านเฮียสิงห์ ดูตอนนี้สิ ทั้งที่เขาเพิ่งจะหายป่วยแท้ๆ คนเป็นพ่อกับแม่ก็มัวยุ่งอยู่แต่กับงานจิปาถะไม่เว้นแต่ละวัน บ้านหลังใหญ่โต ถ้าถูกทิ้งให้อยู่กับเงินแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต ธันวาจะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหนกัน ถ้าเป็นเขาคงทำทุกวิถีทางให้พ่อแม่หันมาสนใจ นี่มันก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งไหมนะ ที่ธันวาไม่ยอมกลับเข้าร่าง ทั้งที่มีโอกาส ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาแค่30วันก็ตาม เฮีย ยังไม่ตอบผมเลยนะ ว่าเฮียมาบ้านไอ้ลมทำไม ลมหวนนั่งจ้องหน้าไอ้หนุ่มหุ่นล่ำที่พ่นคำถามใส่เขาตั้งแต่ขึ้นรถมา จนกระทั่งรถยนต์คันหรูวิ่งมาจอดอยู่หน้าบ้าน ก็ยังถามไม่ยอมหยุด พี่แค่อยากไปทานข้าวกับแม่ลมอะ ทำไมอะ เห็นท่านวันนั้น แล้วก็นึกเห็นใจ เลยอยากจะมาดูสักหน่อย ว่าท่านเป็นยังไงบ้าง มีอะไรจะถามกูอีกไหม จะได้ลง เฮีย บอกว่าเห็นใจอย่างนั้นเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะ เปล่าครับ ไม่ทำไม พอสิ้นเสียงคนหุ่นล่ำก็หยิบของที่ซื้อมาลงไปกดกริ่งหน้าบ้าน แต่พอลมหวนเดินตามลงมา ขาก็หยุดชะงัก เมื่อดวงตากลมเหลือไปเห็นหนุ่มรูปงามสวมสูทสีขาว ยืนยิ้มให้เขาอยู่ แต่ลมหวนเองทำได้แค่ส่งยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น เพราะถ้าเกิดเข้าไปทักทาย มีหวังได้โดนเสือหาว่าเป็นบ้าแน่ๆ รอไม่นาน ลมหนาวก็วิ่งออกจากบ้านมาเปิดประตูให้ ใบหน้าหมองคล้ำของน้องชายทำให้ลมหวนถึงกับใจกระตุก เขารู้ว่าลมหนาวเสียใจมากแค่ไหน กับการจากไปไม่มีวันกลับของพี่ชาย เพราะทั้งชีวิต สองพี่น้องไม่เคยต้องห่างกันเลยสักครั้ง พี่เสือ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ ลมหนาวยกมือไหว้เพื่อนพี่ชาย แล้วหันกลับมาไหว้ผู้ชายตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างเสือ นี่ เฮียทัน เพื่อนเฮียสิงห์อะ ผม ลมหนาวครับพี่ เด็กตัวสูงยกยิ้มขึ้น ทั้งที่ในตายังมีแววเศร้า เมื่อเสือแนะนำให้รู้จักกับคนตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างๆ วันนี้ พี่กับเฮียมาขอฝากท้องที่นี่ได้ไหม เผอิญมาทำธุระแถวนี้มืดพอดี แล้วก็หิวด้วย แน่ใจนะพี่ว่าจะมาฝากท้องบ้านผม กูซื้อไก่ทอดที่มึงชอบมาด้วยนะหนาว สิ้นเสียงของลมหวน สายตาทั้งสองคู่ก็หันมามองผู้ชายตัวเล็กที่มีอายุมากกว่าเป็นตาเดียวกัน ทำให้คนที่ถูกกดดันด้วยสายตากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ทันใดนั้น ก็เหมือนมีกิ่งไม้ภายในบ้านหักจนเกิดเสียงดัง ทำให้ทั้งสามหันกลับไปสนใจเสียงนั้น แทนคำพูดของลมหวนที่เผลอพูดออกมา เสือและลมหนาว รีบเดินไปยังหลังบ้านทันที เพราะมั่นใจว่าที่มาของเสียงคือตรงนั้น เหลือแค่ลมหวนที่ยืนยิ้มให้ชายรูปงามอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยผม คราหลังเจ้าก็ระวังหน่อยนะ เจ้าลมหนาวจะอายุลดโดยไม่รู้ตัว ครับ คราวหลังผมจะระวังให้มากกว่านี้ แต่ยังไม่ทันที่ลมหวนจะได้พูดกับท่านเจ้าที่ต่อ หญิงวัยกลางคนตัวเล็กที่เขาคิดถึงก็เดินมาพอดี คือ แม่ได้ยินเสียงน่ะ เพียงแค่เห็นใบหน้าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ หญิงวัยกลางคนก็หยุดคำพูดนั้นไว้ พร้อมมองใบหน้าขาวใสอย่างพิจารณา นี่ ใช่เพื่อนของลม ที่แม่เจอวันนั้นหรือเปล่าลูก ใช่ครับแม่ วันนี้ทันขอฝากท้องที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ผม ชื่อธันวาครับ ธันวาเหรอ ได้สิลูก อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวแม่ทำให้ ผัดไทยได้ไหมครับแม่ ยุพาถึงกับหยุดชะงัก เมื่อได้ยินสิ่งที่เด็กหนุ่มตรงหน้าบอกออกมา ดวงตาเรียวถึงกับร้อนเผา เพราะมีน้ำสีใสคลออยู่เต็มสองเบ้า แม่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ยิ่งดวงตากลมโตของเด็กหนุ่มฉายแววห่วงใย มันก็ทำให้น้ำสีใสที่เธอพยายามกลั้นไว้รินไหลออกมา แต่มันก็แค่ชั่วขณะ เพราะเธอยกมือขึ้นมาปาดมันออก แม่ไม่เป็นอะไรลูก ท่านชอบผัดไทยเหรอลูก ครับ ผมชอบผัดไทย ชอบมากด้วย เหมือนเจ้าลมมันเลยนะ ร้ายนั้น ก็ชอบผัดไทยมากเหมือนกัน แต่แม่ทำไม่อร่อยหรอกนะ ลมมันชอบว่า เดี๋ยว ผมจะเป็นคนตัดสินเองครับ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ลมหวนยกยิ้มขึ้น เมื่อเห็นใบหน้าเรียวของผู้เป็นแม่เปื้อนด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง มันเหมือนเป็นแรงผลักดัน ให้เขาต้องทำภารกิจนั้นให้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ดวงตากลมก้มมองผัดไทยที่เขาชอบ แล้วก็ยกยิ้มขึ้นมา ไม่คิดเลยว่า เขาจะได้กลับมากินกับข้าวฝีมือแม่อีก ลมทำตามสัญญาได้แล้วนะครับแม่ ถึงรสชาติของผัดไทยวันนี้ มันจะออกเค็มอยู่บ้าง แต่สำหรับลมหวนแล้ว มันคือผัดไทยที่อร่อยที่สุด เท่าที่เขาเคยกินมา อร่อยเลยเฮีย เสือถามขึ้น เมื่อเห็นคนตัวเล็กกว่าตรงหน้า คีบผัดไทยเข้าปากคำแล้วคำเล่า เหมือนกับไม่ได้กินข้าวมาทั้งวัน อร่อย อร่อยมาก คำพูดของลมหวน บวกกับท่าทางการกินที่ดูเหมือนว่าผัดไทยในจานอร่อย ทำให้ลมหนาวกับเสือ ตักผัดไทยในจานของตัวเองเข้าปากบ้าง แต่ทั้งสองต่างก็ทำหน้าเหเก เมื่อรับรู้ถึงรสชาติ พี่เสือ พี่ทันแกกินเค็มเหรอพี่ เดี๋ยวต่อมรับรสแกเสีย เดี๋ยวโรคไตก็ถามหากันพอดี ขืนกินเข้าไปจนหมดจานเนี่ย ลมหนาวว่าออกมา ทำให้แม่ครัวหัวป่าใช้ตะเกียบคีบผัดไทยที่ตนทำขึ้นมาชิม แล้วก็ต้องคายทิ้ง เมื่อรับรู้ถึงรสชาติ ทัน เลิกกินเถอะลูก เดี๋ยวมันจะเป็นโรคไตเหมือนที่เจ้าหนาวมันว่า หญิงวัยกลางคนรีบเอื้อมมือไปยกจานผัดไทยที่อยู่ตรงหน้าแขกของบ้านมาอย่างไว แต่ก็โดนเด็กหนุ่มจับจานผัดไทยนั้นไว้ พร้อมกับส่งยิ้มให้เธอ ก่อนจะพูดออกมา แม่ครับ มันอร่อยจริงๆนะครับ นี่ผมกะว่าจะขอแม่เบิ้ลอีกสักจานเลยนะ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ยุพาก็ปล่อยมือออกจากจานนั่น นั่งมองเด็กหนุ่มที่คีบผัดไทยเข้าปากอย่างห่วงใย พี่ทัน ไปหิวมาจากไหนครับ เค็มขนาดนั้นอย่าฝืนเลยพี่ ไก่ทอดก็มีนะ ถ้าพี่หิวมากอะ ลมหนาวมองใบหน้าใสของคนอายุมากกว่าแบบจริงจัง ขนาดคนทำยังคายทิ้งออกมา แต่คนตรงหน้าเขากลับกินจนหมดจานเพื่อรักษาน้ำใจ ทำได้ยังไงกัน มันอร่อยจริงๆนะหนาว ไม่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แค่แม่ทำ มันก็อร่อยหมดแหละ สายตาสามคู่หันมามองลมหวนในร่างของธันวาเป็นตาเดียวกัน แต่ดวงตากลมโตของคนที่เป็นจุดสนใจนั้น กลับจับจ้องไปยังคนสวยของบ้านด้วยแววตาเศร้า ถ้าย้อนกลับไปได้ เขาจะกินของทุกอย่างที่แม่ทำ โดยไม่บ่นสักคำ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะเอาใจใส่ดูแลผู้หญิงตรงหน้าให้มากกว่านี้ แค่วันนี้ เขาได้มีโอกาสกลับมาทานสิ่งที่เขาชอบฝีมือแม่ มันก็วิเศษมากพอแล้ว แม่ครับ ผมขอกอดหน่อยได้ไหมครับ สิ่งที่แขกของบ้านขอทำให้ยุพามองไปที่เด็กหนุ่มอย่างสงสัย แต่พอเห็นแววตาอ่อนโยนที่ส่อแววห่วงใย เธอจึงตอบตกลงออกไปอย่างไม่อิดออด ได้สิลูก พอได้รับอนุญาต ชายร่างบางก็รีบถลาตัวเข้าสู่อ้อมกอดที่เขาโหยหา กอดอุ่นๆ ที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีก กอดอุ่นๆ ที่ไม่รู้ว่านับจากนี้ต่อไป จะได้รับอีกหรือไม่ ความคิดที่ผุดขึ้นในหัว ผ่านให้น้ำสีใสไหลออกจากดวงตากลม มือที่โอบเอวคอดไว้ ก็กระชับแน่นขึ้น เพื่อตราตรึงอ้อมกอดนี้ไว้ในหัวใจ เผื่อวันไหนที่เขาจากไป จะได้จดจำความรู้สึกนี้ไว้ ตราบนานเท่านาน ทัน ว่างๆก็แวะมาหาแม่ได้นะลูก ถ้าทันชอบ เดี๋ยวแม่ทำให้ทานใหม่ รับรองว่าครั้งหน้าต้องอร่อยกว่านี้แน่ ยุพาว่าออกมาเมื่อรับรู้ถึงอาการสั่นเทาของเด็กหนุ่มตรงหน้า และเด็กคนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนลมหวนยังอยู่ใกล้ๆ ผมมาได้ใช่ไหมครับแม่ มาได้สิลูก มาได้ตลอดเลยนะ ครับแม่ ผมจะมานะครับ ลมหวนยิ้มออกมา ทั้งที่น้ำตายังคงไหลอยู่ มือที่กอดหญิงวัยกลางคนก็กระชับแน่นขึ้น เหมือนว่ากลัวคนตรงหน้าจะหายไปถ้าเขาปล่อยมือออกมา แต่ทว่า ความสุขของคนเรา มันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น ถึงอยากกอดอยู่แบบนี้ตลอดไป มันก็ทำไม่ได้อยู่ดี ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ